อันนี้ต้องใช้ทีมเวิร์กมากเลยครับผม พร้อมนะจับเวลาให้ด้วยนะผมอยากรู้จังเลย
NADECHYAYA เทคนิคของเกมนี้ในคู่ของNADECHYAYAคืออะไรครับ
<laughs>
หัวเราะทำไมเนี่ย
ไปไม่เป็นเลยพี่
เทคนิคคืออะไร
คือต้องมีใจเป็นหนึ่งครับ คือต้องสามัคคีกัน
คุยกันนะพร้อมเพรียงนะสังเกตว่าคู่นี้จะไม่เอาแขนเกี่ยวกันด้วยดังนั้นนี่นะครับต้องสามัคคีกันมาก
นะ ครับ
นะเดี๋ยวจับเวลาทีมงานพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว ตัวหน่อยไหมโอเคนี่เล็กกว่าถ้าพร้อมแล้วนะครับนับ1 2 3จับเวลาไปแล้วครับไปแล้วครับเวลาเดินไปเรื่อยเดินไปคุณไปอย่าตกอย่าตกเท่านั้นเองอย่าตกเท่านั้นเองหันข้างหันข้างหยอดลงไปหยอดลงไปหยอดลงไปปุ๊บโอ้โหเกมถือว่าผ่านนะจับเวลาหมดเวลานะครับตรงนี้ อันนี้เป็นการทำให้ดู รอบแรกเขาต้อง3รอบนะครับทำไป10 วินาทีนะฮะ
โอ้โห
ถือว่าโอเคเลย
จริงๆเราแอบขี้โกงกันด้วยค่ะเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรถือว่าไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
นะดังนั้นฟุตบอล เวลาเดินไปเรื่อยไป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 ครับโอ้ยอย่าหล่นพอจะหล่นก็หล่นได้เลยอย่าหล่นได้เลยได้ลงไปหยอดไปหยอดไปปุ๊บปั๊บปุ๊บมือสองกลับมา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 โอ้แล้วใช้ความอึดพอสมควรครับแล้วความสามัคคีด้วยนะตอนนี้ อ๋อศีรษะครับเดินค่อยๆเดินโอ้สโลว์นิดนึงเฮ้ยจับเวลาด้วยนะจับเวลาด้วยนะอย่าลืมนะ ต่อเลยต่อเลยต่อได้เลยต่อได้เลยต่อเลยต่อเลย ทำไมจะเสียเวลาคุณไปนะครับตรงนี้ใจเย็นๆเพราะเหงื่อนี่มีหน้าผากด้วยนะฮะไม่ใช่หน้าผากมีเหงื่อด้วยนะครับอาจจะไม่ลื่นได้อย่าเอียงเลย เอาให้ลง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  ดีดีดี โอเคหมดเวลา เท่าไหร่จ๊ะ